โอเคครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพันกิโลแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่างนะครับ ช่าง ช่างพลนะครับ ผม อ่า ให้บริการนะครับที่ศูนย์ของเรานะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำการ ลงข้อมูลที่ พี ดี ไอ นะครับ ช่องพันกิโลแรกนะครับ ตัวนี้ อ่า มันต้องเป็นรอบ สี่พัน บาทรอบต่อไป
แม่นครับ
ตัวนี้เขาทำมาผิดหรือยังไง
บ่อ่าคล้ายๆแบบว่าถ้าถึงเร็วน่ะมันสิดีกว่าไง
อ่า โอเค
สำหรับพันโลแรกนะครับจะใช้ เป็นใบเสร็จตัวนี้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี
เป็นเครื่องน้ำมันฟรีนะ
ครับผม
เรื่องวะ ไม่ใช่สีขาวแล้วด้วยค่ะ
ผม
อ่าที่ประจำ
แล้วไป
ใช่ เน็ตยังเน็ตอบตได้นะ ได้เติมเน็ตไหม โอ้
เติมแล้ว
แหม
โอเค
เขาเปลี่ยนผม
ฮะ อ๋อ อยากมืดๆหน่อยนะครับ
หมด หมดมือ มือโปร
ระวังนิดนึงครับ ในส่วน อ่า น้ำมันก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด ตามจริงมันต้องใช้เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นขนาด ศูนย์จุดแปด
ศูนย์จุดแปด
มันต้องเติม ศูนย์จุดแปดห้า ไหม
ศูนย์จุดแปดพอดี
รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเติม ศูนย์จุดแปด พอดีป่ะ
แม่น
ตัวนี้นะ
แม่นแต่ถ้าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าไอตัวใหม่นะ
อืม
เติมแค่ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าเติมเกินนั้นนะมันสิดันขึ้นไปกองอากาศ
เหรอ
ตั้งสูง
อืมรอดแล้วเว้ย
ก็จะมีการปรับตั้งโซ่นะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หาเบสิกนะครับ เปลี่ยนน้ำมันพันกิโลแรกก็จะมีการปรับตั้งโซ่ให้ลูกค้าเติมลมยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ อ่าตอนนี้ก็ หลังจากที่ปล่อยน้ำมันเครื่องอ่าจนหมดแล้วนะครับ เราก็มาล็อกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพื่อจะมาเติม น้ำมัน ก็จะเป็นการวัดระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ
จะอยู่ในระดับนี้
โอเคครับ ก็
ไฟเลี้ยว
ก็โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ เช็คพันกิโลแรกนะครับ ก็จะมีเช็ค อ่าระ อ่าระบบไฟก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ใบเสร็จนะครับ ในส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ รอบพันกิโลแรกนะครับ ในส่วนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ราคาขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็หากเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะมาเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ก็ ฝากคลิปนี้นะครับ เป็นอีก ช่องทางหนึ่ง อีกทางเลือกด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ